หายไปบัดนี้
เรียบร้อย อ๋อคุณ
หืม อันนี้เอาไปใส่อันนี้
ขยะ ไข่แม่เนี่ย
ไข่เอาออกเยอะแม่กินดูไข่นะ ทำได้ทายจังซี่แล้วก็เป็นบ่ฟ้าวกินเน่าด้วยกัน เป็นร้าเป็นร้า เนาะ กางเกงเอาบุญนี่นี่บ่มีกางเกงใส่ เออเอากางเกงเอาบุญมาใส่เฮ็ดงาน จักอันได้เอาบุญติ <laughs> ชุดนี้ก็ไปเอาบุญได้
เพราะว่าคนที่บ่เคยเห็นใส่ชุดงานประเทศนี้เนาะใส่ชุดจังซี่เขาจะติดตาเลยเนาะ ใช่ไหม เห็นจั่งใดเห็นแต่ใส่ชุดทำงานเขาว่า คันใส่ชุดดีที่ก็บ่ค่อยย่างอะเนาะ ครับขึ้นรถรถนะ ขึ้นรถออกไปรถเขาบ่เห็นเนาะ
ยามนี้ผีเสื้อออกบินหลายเนาะ ผีเสื้อบินยามเช้าเนาะ เอาไปพออืม ปลาผีเสื้อเอ้ยหลากหลายสีบักงามเนาะ คันสมมุติว่า เราไปปลูกอัน เราไปเฮ็ดอันสระเลี้ยงปลาแม่นบ่เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่คูคูเราเฮ็ดคูใหญ่ใหญ่ให้มันปลูกต้นไม้ได้หลายหลายเอา ร่องร่องน้อยน้อยนี่ แต่ว่าให้มันสั่นเริ่มเริ่มลงมาเนี่ย สิปลูกต้นไม้หลายหลายเนาะ พอว่าบ่ แม่อยากปลูก
ห้องกว้างสองเมตรพอแล้ว
ตองอยู่แต่ว่าอย่าให้มันสั่นให้มันเริ่มได้บ่ แต่ว่าคันมันเริ่มมันตื้นเด้เนาะคำสั้นมันขึ้นลงเด้คำคำสั้นน่ะปลาบ่อยู่เด้อบัดนี้
อืม
ต้องให้มันเริ่ม บ่อยากปลูกพวกต้นบักเงาะหมากลำไยหมากขามหวานหมากขามเปรี้ยวจั่งซี้นะ คัน พวกผลไม้ต่างๆทุก ทุกฤดูให้มันมีทุกฤดูหมากมี่หมาก ทุเรียนหมากอิหยังสารพัดนั่นนะเพราะหมากเขียบหมากหยังให้มันมีทุกฤดูอย่างละห้าต้นห้าต้น อันดับแรก เน้นที่สุดคือกล้วย
กล้วย
อืม ฮ้วย คันปลูกได้คือ อั่น อยู่สมุทรสาครนี่ ได้หน่วยใหญ่ใหญ่คือสมุทรสาครนี่ แม่กล้าซื้อเด้อเตาอบน่ะ เตาอบรุ่นนั้น
มันใหญ่อะเนาะ เดี๋ยวเอา ทำเมื่อวาง วางน้ำแล้วก็ดูแลมันน่ะกล้วยมันต้องดูแลเด้
อืม
ค่อยปล่อยธรรมชาติเห็นบ่เราปลูกปึ๊บใหญ่เลย ต้นสองก็ใหญ่อีกต้นที่สามมันค่อยบ่ใหญ่มันบ่ดูแลมัน
บ่
มันหลาย
เขาให้ตัดก็พอ
อืม รู้จักอยู่ออกร้อยเฮ็ดมันเนาะ
ตัดแล้ว กลนเอาหัวมันออก ยามตัดแล้วน่ะ เอาหัวมันน่ะไปหมักเฮ็ดเป็นบักปุ๋ยบัดนี้
อืม
กล้วยน่ะ แม่สิบ่ปลูกกล้วยอันอื่นหลาย กล้วยอันอื่นน่ะปลูกไว้กินซื่อซื่อกล้วยน้ำว้าน่ะปลูกเป็นธุรกิจ คือเอาน้ำว้าเป็นหลักหั้นนะ กล้วยหอมกล้วยไข่นี่ปลูกกินซื่อซื่อ
ปลูกต้นหนึ่ง <coughs> เขาเฮ็ดที่ ตามความคิดพ่อนะ ปลูกต้นหนึ่งมา เก็บหมากมันขึ้นมาต้นสอง เอาเอาต้นนอกไม่อีกต้นที่สามหักไว้ ให้มันสองต้นนะหรือสามต้นก็พอ เวลามันขึ้นเงาแล้วเขาหักไปตลอดเนาะคุ้มไว้แต่งตลอดแต่มันก็ขึ้นเงาไว้เก่ามาพอเงาปุ๊บ ย้ายออกมาใส่ข้าง ห่างอีกสองเมตรมาใส่
เอาหน่อ เปลี่ยนหน่อใหม่
เอานอขุดนอนี่แหละมาสุบปุ๊บให้
อืม อืม
ปล่อยขึ้นตัวนี้ ก้นถิ่มเลย
อืม
ก้นถิ่มเลย คือตัดถิ่มเป็นแถวไว้ปล่อยไว้ พอใหญ่มาปุ๊บ ย้ายมาใส่ตัวนี้มา มาใส่หลุมเก่า มันก็แต่งปรับพื้นที่มันให้ไปกลับไปกลับมาสิล่ะครับว่า เดี๋ยวกับพอใบกล้วยมันตามลงตามลงเนี่ยเป็นดินหมดอ่าคุ้มมันคุ้มไว้เลย คุ้มไว้เป็นดินเลยแหละ ซุ่มตลอดนะ
ต้อง
บัดนี้ว่าสปริงเกอร์
ต้องตัดใบเหลืองมันออกนำ ตัดใบเหลืองมันเรื่อยเรื่อย
แต่ง ใบแห้งใบเหลืองตัดหมดเลย
อืม
เตรียมตะไคร้ไว้ด้วย
อืม
เพราะใบแห้งมันต้องใส่ตะไคร้มาบ่มันสิริมันซ้ำเด้ต
อื้ม
นมันสิซ้ำ มันต้องนี่กับกับกับเอาค่อยบ่ซ้ำต้นนั้นอันนี้เรียกกาบโอกมันน่ะนะ
แล้วเราก็เสียบไม้ไผ่เป็นฮาวสองฟากทางไว้
เออ เพราะว่า
เฮ็ดเป็นตารางเลยว่าเถาะไป มันเอนไปทางใดก็ได้หั้นนะ
เออ เฮ็ดเป็นตารางเลย ที่ล่ะพวกกูเฮ็ดไปเฮ็ดเป็นโค้งมาเลยหั่น
เออ
เฮ็ดโค้งมาหาไม้ไผ่ไว้ เสียบเฮ็ดเอาเหล็กเฮ็ดก็ได้โค้งมันว่าเอามาใส่เสียบตีนมันคือเรานั่งร้านตึกแฮนะ
อืม อืม อืม
เสียบตีนมันให้มันอยู่กลาง ว่าแต่อย่าไปเอาอย่าอย่าไปเอาเหล็กอันนี้นะเอาเหล็กที่มันกลมๆเหล็กกลมเฮ็ดมันค่อยบ่บาด เนาะเฮ็ดเป็นซี่คือสิเอาไม้เฮ็ดก็ได้เอาไม้ให้ดีที่สุด
เอาไม้ไผ่ดีที่สุด
อืม เอา
ในเมื่อไม้ไผ่เราก็ปลูกไว้ใช้งานอยู่แล้ว
แม่น
เราก็หาไม้ไผ่ที่เราสิใช้งานนั่นล่ะ คือไม้ไอ้
แม่น
ไผ่สังไพรนั่นน่ะ ลำมันตรงเนาะเอามาปลูกไว้เพื่อใช้งานมันเนาะ
เออ แม่น
หน่อมันก็ขายได้ ลำมันก็ใช้งาน
อา ถือเฮ็ดโอ๊ยบ่ได้วัดดีๆเนาะ
อืม
ได้
มันเป็นเงินย้อนอยู่เดะ ตั้ง
โว้ว
ตั้งว่าห้าไร่แล้วเนาะ
อืม เออห้าสิบบาทแต่
ของเขา ของเขาสองไร่
มันน้อยๆ
ของเขาสองไร่ยังได้บักหลายหนึ่ง ของเราตั้งว่าสี่ไร่ห้าไร่เนาะ
อืม หาอะไรเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเรือนนี่พ่อเราไปพอดีเราไปเปลี่ยนโฉนดนี่พอได้ถามเบิ่ง
อืม
ถามเบิ่งแล้วเฮ็ดเลยเฮ็ดได้
อืม
นี่ไปจัดการให้พ่อวัดปึ๊บวัดพาน้องพานุ่งไปวัดเขาก็เฮ็ดแบบถูกต้องตามระเบียบมันนั่นล่ะ
อืม
ถูกต้องตามแนวเราน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดถูกต้อง คุยกันให้ถูกต้อง
อืม แม่น
อันคำเขาว่าช้าเราก็เฮ็ดเอา เราเบิ่งเงินเราก่อน
เออๆ
เบิ่งเงินกระเป๋าเราก่อนว่าเหลือน้อยเหลือหลาย
<coughs> ว่า คร่าวๆเท่าใดครับ
สมมุติว่าปีนี้บ่ได้ก็ท่าปีหน้า
อืม
พอโบนัสลูกออกแล้วเราก็เอาไปเฮ็ด
แม่น
พอว่าบ่
ถามเบิ่งคร่าวๆก่อนว่ามันใช้เท่าใดหัวหน้า
อืม
อันประมาณจักให้แหน่ประมาณ
เออ
คร่าวๆ
เออ
เขาก็เบิ่ง
สิได้เขียนถูกเนาะ
อืมหามันถูกเขาเฮ็ดเลยเขาก็ถือเออบ่ไหวแม่เดี๋ยวหาเงินก่อนก็ท่าก่อนแม่นบ่
อันนี้เนี่ย เอ่อ พระหลอกตาแม่มาแล้ว ฟ้าวเฮ็ดเลย อัน ไอ้ประกันนะ
อืมไปเฮ็ดประกันเลย
ประกันนะ
ประกันนี่มันไปธนาคารเนี่ยก็ง่ายกว่า
อืม ไปเฮ็ดอยู่ธนาคารดีกว่าสบายใจ
เออ สบายใจ
สบายใจเจ้าของ
ไปกสิกร
เออ
เพราะเอกชนน่ะ
อืม
เราบ่อยากไปหลวงเว้ยไปเอกชนเนาะเพราะไทยไทยพาณิชย์กสิกรไทย
เออ เออ คือลูกเฮ็ดให้เนาะ
อันนี้บริษัทนี่พ่อว่าอยากส่งเงินบ่ส่งเอกสารว่าง่ายๆผิดพลาด
ย้านมันผิดพลาดย้านมันเว้าบ่ได้
แม่น
เว้ามันเว้ายาก
เราไปคุยกับหน้าต่อหน้าเขาอะนะ
เออเออ กสิกรไทย รึ อั่น อิหยังเกาะ ไอ้อิหยัง
ไทยพาณิชย์พวกนี้ก็ได้กรุงไทยกรุงไทยก็ได้เอ๊ยกรุงไทยของหลวงเนาะหาเบิ่งหาถามเบิ่งเรื่อยๆ
เออไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์ กรุงศรีหั้นเด้
เออกรุงศรีอือ
ให้ลูกถามให้ก็ได้กรุงศรีนะเรา
แม่น
เราค่อยไปหากรุงศรีแถวบึงกาฬก็ได้
อืมแม่น
ให้ลูกถามเบิ่ง อัน ที่ลูกเฮ็ดให้อยู่สมุทรสาครมันไทยพาณิชย์เนาะ อันนั้นเนาะ ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ก็รับ
อืมอันนี้ลูกเฮ็ดให้เราหว่างหนึ่งอั่นเรือนหลังนั้นมันเป็นบ่แม่นไทยพาณิชย์มันเป็นอันนี้ของอันนี้ของเอกชนนะ
บ่
เออของบ่แม่นของธนาคารของบริษัทประกันภัยเขา
เออ ให้ลูกเฮ็ดให้ แต่ว่าก็คุ้มเนาะ แต่ว่าเราหั้นบ่ได้แจ้งเขาเอาเวลามันเสียหายมาเนาะ
อืม
บัดใด อั่น มาอ่านเบิ่งนั่นมันได้ตั้งหลายอย่าง แม่มาอ่านเบิ่งทีหลังหั้นนะ พอซ่อมแล้วเรียบร้อยแล้วแม่จั่งมาอ่านหั้นนะ เอ้า มัน อั่น เบิกคืนได้ตั่วหนิพ่อ
<chuckles>
พ่อว่าโอ๊ย บ่อย่าดอก
ว่าไหม
เรียบร้อยไปแล้วพ่อว่า
เออมันน้อยๆนะเออเสียเวลานะ
บ่ สมมุติว่า อั่น สมมุติว่ารู้จักว่าได้แม่ก็สิเอา อั่น รื้อหลายแผ่นหั้นนะเต็มที่อะนะ
อืมแม่นอยู่ เต็มที่อะเนาะ
เออ
ถ่ายรูปให้เขาเบิ่งแล้วก็เต็มที่อะเนาะ
อืม
เราต้องก่อนรื้อถ่ายรูปก่อน
อืม
ถ่ายรูปแล้วส่งให้เขาประเมินนะ
อืม
เขาอนุมัติว่าอะจัดการทำได้เราก็เฮ็ดเดะบ่แม่นสิไปรื้อเลยเดะ
อืม จั่งว่าหั้นล่ะ
อ่ะเราทำกินวะกิน
เอาพอสิทอดไข่บ่แม่นหรือ
แต่ว่าเฮ็ดแล้วกินเขาต้องกันกิน
เอา
เอาประตูแม่เขาบอกปิดออกมา
เอาลืมแล้วบ่แม่นยุงเขาอันเต็มหมอกลอกแล้วบ่
อันนั้นคนยาเนาะ
คนยาติ